สวัสดีพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันซ้อมใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง อยากเก็บบรรยากาศหลายๆอย่างมาฝากอยู่นะครับ แต่ว่าสิพามาเบิ่งบรรยากาศเวลาเฮาสิย่างไปงานแหมพี่น้องย่างไปงานไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งอ่างานงานวัดงานต่างๆนี่มื้อนี้พามาเบิ่งตามแสงเหนือ แสงเหนือแสงใต้นะครับ <laughs> แสงไฟที่สุดแสนจะเร้าใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหสุดๆนะครับ สุดๆพี่น้อง อยากสิหันกล้องไปหน้าเวทีให้พี่น้องเบิ่งใจสิขาดแล้ว แต่ว่ามันเบิ่งบ่ทันได้เนาะรอดูวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับสำนักงานของเฮามื้อนี้ก็อยู่ทางด้านเวทีนี่ก็ถือว่าคึกคืนแต่ว่าย่างออกมาทางนอกก็ค่อนข้างที่สิเงียบเหงาแน่จังรถแห่นี่ก็จอดอยู่ซื่อๆนี่เห็นว่ารถแห่สองคันสามคันรถอยู่ในนี่ <coughs> ถ้ารวมมูลค่าแล้วบ่ต่ำกว่าพันล้านรถอยู่ในสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ทั้งรถเล็กรถใหญ่ รถขนเวทีทั้งรถพนักงานรถเจ้าของบ้านรถผู้มาเฮ็ดงานนะครับ บอกได้เลยว่ามีแต่คันหรูๆคันสวยๆว่าต่ำก็ร้อยล้านละไปถ้ารวมราคารถอยู่นี่อ่าได้ยินเสียงของวงปฐมแว่วๆมาโอ้โหเสียงดังมากเลยนะครับป๊าดเสียงเครื่องเสียงปฐมไหมดังมากฮอดบ้านแพงจากบ้านผือขอนแก่นนี่ก็สามสิบกว่ากิโลดิพี่น้องครับ จากบ้านผือขอนแก่นมาถึง มาถึงบ้านแพงโกสุมพิสัยนี่สามสิบกว่าโลป้าได้ยินเสยพามาเบิ่งแสงเหนือพี่น้องโอ้โหแสงนะครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้นี่แสงสีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับน่าตื่นตาตื่นใจน่าติดตาม บอกได้เลยว่าเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ผู้ใดบ่ติดใจนี่ให้ไปหาหมอเลย <laughs> ให้ไปหาหมอเลยใครใครดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ไม่ติดใจให้ไปหาหมอนะครับ เบิ่งแต่แสงที่ล่ะพี่น้อง นี่เฉพาะแสงย้อมอ่าที่มันเห็นชัดนี่ก็เพราะว่ามันมีหมอกเนาะมีหมอกลง มีหมอกลงมามันก็เลยเฮ็ดให้แสงที่มากระทบน่ะชัดมากครับ ปีนี้ แสงสีเสียงฉากอะไรอลังการมากนะครับ บอกได้เลยว่าน่าติดตามมากๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด อ่าสิภาพเบิ่งแสงแค่นี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวความอลังการพี่น้องเฮามาเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่เด้อนะครับนี่นี่ครับคือการเล่นไฟ แมงเม่าก็หลายหลายอีกจักหน่อยขี้ข้างคากเต็มเดินนี่เดี๋ยวเบิ่งส่งนี่นะ นี่นะครับ อ่าช่วงนี้กำลัง กำลังตลกเล่นอยู่ตลกกำลังเล่นอยู่ ถือว่า เป็นการเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าบอสโจก็ เพิ่งประกาศ เลื่อนไปเมื่อวานนี้นะครับเลื่อนจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันที่ยี่สิบสี่เพราะว่า เริ่มจากพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบจะมีพายุเข้าภาคอีสานนะครับ อ่าก็สิถือกระทบทุกจังหวัดเลยเนาะคิดว่าบ่บ่แม่นเฉพาะเฉพาะ สารคาม จะไม่โดนเฉพาะจังหวัดมหาสารคามนั้นน่าจะโดนทุกจังหวัดเพราะว่าเป็นพายุใหญ่ ถ้าเกิดทำการแสดงไปก็บ่คุ้ม <coughs> ก็เลยพามา เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ซะก่อนเนาะ เอ่อคืออย่างเฮาเวลาเฮาย่างไปงานไกลๆเนาะพี่น้อง ผู้บางคนอาจสิเคยสัมผัสบรรยากาศนี่ สมมุติว่าเฮาย่างไปเอาย่างข้ามธงหรือว่าขี่รถข้ามธงไป ไปเอาบุญบ้านอื่นเรามีหมอลำใหญ่ๆแบบนี้นี่ล่ะบรรยากาศแบบนี้นี่ หาดูยากนะครับหาเบิ่งยากอีหลีหาเบิ่งยาก <laughs> มื้อนี้เห็นแสงมันงามก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วก็บอกไว้แล้วว่าที่แรกถ้าเพิ่นเปิดไฟสิมาสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องก็เลยเบิ่งแต่ไฟไกลๆนี่ล่ะเฮาบ่ต้องไปเบิ่งใกล้เพราะว่าเบิ่งใกล้เดี๋ยวไปดูวันที่ยี่สิบสี่ ทีเดียวนะครับเพราะว่าเราเลื่อนเลื่อนไปวันที่ยี่สิบสี่ แล้วก็ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาก็ เลื่อนคือกันนะครับจากวันที่ยี่สิบเอ็ดยังไม่มีกำหนดเด้อเดี๋ยวสิแจ้งอีกเทื่อนึง ครับเป็นแสงสีเสียงแสงสีที่ อยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง กะทุกมื้อนี่หมอลำหลายๆคณะนะครับกะบ่แตกต่างกันดอกสำหรับแสงสีเนาะคิดว่า ก็คงไม่น้อยหน้ากันแต่ละคณะคณะใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าบอกได้เลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอะไรที่น่าติดตามน่าดูมากปีนี้ ฉากแสงสีเสียงพี่น้องเฮามาเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่ผู้ใดเข้ากลุ่มไว้แล้วนะครับก็เตรียมตัวให้ดีเข้ากลุ่มปิดไว้แล้วให้เตรียมตัวให้ดีอืม เตรียมแอลไว้ให้ดีเตรียมใจไว้ให้ดีเตรียมร่างกายไว้ให้ดีวันที่ยี่สิบสี่เต้ยเสด็จสอดแจ้งตั้งแต่สามทุ่มจนว่าฮอดหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าพุ่นละนะครับ หลังจากที่เปิดวงแล้วแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็สิมีทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ เริ่มจากวันที่ยี่สิบเจ็ดไปมั้งเนาะคร่าวๆยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบ่ แถวๆจังหวัดอุดรนะครับพี่น้องอ่าอุดรผู้ใดที่บ่ได้มาชมหน้าเวทีสดๆก็ รอชม ในพื้นที่ตนเองที่ใกล้ๆนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้งานก็ถือว่าใช่ย่อยเนาะ เกือบเต็มเดือนเก็บเต็มเดือนทุกเดือนนะครับเต็มเดือนบางเดือนนี่ เต็มเดือนเลยก็มี แห่งช่วงหนาเทศกาลหลังออกพรรษาไปนี่จาก ตุลาพฤศจิกาธันวามกราปีนานะมกรากุมภามีนาเมษานี่เต็มเบิด นะครับ ฮอดบุญบั้งไฟพุ่นก็เต็มนะครับ อ่าช่วงนี้ทีมงานตลกเพิ่นกำลังขึ้นหยุมดังกันอยู่พี่น้องเสียงแม่ใหญ่แหลมเสียงแม่ใหญ่แหลมเสียงแม่ใหญ่คำมอดเสียง อ่าพ่อยุทธ เสียง อ่ายายเวอร์ติมียายเวอร์ยายแหลมยายมอด แล้วก็อีกหลายคนอยู่มั้งตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็น่าสิอยู่ครบ สำหรับแต่ว่า ผู้ที่บ่อยู่แน่นอนนั่นก็คือน่าสิเป็นพ่อหลอด <laughs> พ่อหลอดถือวงสองยึดแล้วนะครับ พ่อหลอดโดนวงสองกักตัวแล้วนะครับตอนนี้ไปไสบ่ได้แล้วพ่อหลอด ถ้ามาซอยก็ดีมาซอยได้ชั่วครั้งชั่วคราวเนาะ สำหรับแฟนคลับพ่อหลอดก็ติดตามมาวงสองคือเก่านะครับว่าไปไส นะครับแสงนี่สวยงามมากนะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เฉพาะไฟไอ้ตัวนี้นะไฟ เขาเอิ่นไฟอย่างตัวนี้เขาเรียกไฟไม่ใช่ไฟพานะเป็นไฟ ส่องขึ้นเนี่ย ไปนับเบิ้งแล้วบ่ต่ำกว่าสามสิบตัวพี่น้อง ไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวจริงๆ หลายกว่าของลำเพลินโชว์อีกนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายกว่าลำเพลินโชว์อีกเฉพาะไฟที่มองเห็นอยู่เนี่ย เนี่ยตัวซ่องซ่องล่ำอุดหลูดนี่เนี่ย หลายกว่าลำเพลินโชว์อีกนะครับ ยังว่าลงทุนเอียงกระดอกกระเดียแต่เฮ็ดลำหนามูกระดอกกระเดีย สวยงามมากนะครับแสงแสงสีเสียงเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับตอนนี้ ให้เบิ่งแต่แสงแต่ก่อนพี่น้องของจริงเรามาดูวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศที่เวลาเฮาย่างไปเอาบุญเวลามีงานอยู่ไกลๆเนาะย่างข้ามธงข้ามท่าไปแต่ก่อนเนาะแต่ว่าแต่ก่อนนี่แสงสีเสียงมันสิบ่หลายปานนี้ สมัยก่อนหมอลำนี่ ตั้งแต่ซุมื้อนี้หมอลำซิ่งกับ มีคณะละห้าโตสิบโตขึ้นไปถ้าเป็นแสงตัวนี้เนาะ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศแสง แสงล่ำแบบนี้หาดูที่ไหนได้ยากนะครับ พูดอะซ่องไปหอดถนน ซ่องไปหอดถนน ฟังทางพุ่นเลยนะครับถนน บ้านแพงโกสุมโกสุมขอนแก่นน่ะ เห็นชัดมากนะครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศแสงนะครับแสงเหนือแสงใต้ ที่พุ่งมาจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เป็นการซ้อมใหญ่ของเพิ่น อ่าบ่สามารถที่สิไปถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งได้ก็ เบิ่งแสงสีไปก่อนฟังเสียงพอนั่นบรรยายไปนำนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องจ๋าฝากไว้ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสี่นี้เปิด วงอย่างเป็นทางการสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเฮาที เข้ากลุ่มเรียบร้อยก็เตรียมโตให้ดีผู้ใดที่สิมาให้กำลังแรงใจศิลปิน ลูกๆหลานๆหน้าเวทีก็ที่สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องจ๋าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ